กกต.เผยค่ะซีเกมส์ครั้งที่ 33 ยิงสดมากที่สุดในประวัติศาสตร์กว่า 30 ชนิดกีฬา ความเคลื่อนไหวการแข่งขันกีฬาซีเกมส์ครั้งที่ 33 ที่ประเทศไทยจะเป็นเจ้าภาพ ระหว่างวันที่ 9 ถึง 20 ธันวาคมนี้ ซึ่งบรรจุกีฬาแข่งขัน 50 ชนิด และ 3 กีฬาสาธิต รวมถึง 1 กีฬาสร้างมูลค่า โดยใช้ 3 เมืองหลักได้แก่ กรุงเทพมหานคร จังหวัดชลบุรี และจังหวัดสงขลาค่ะ ล่าสุดดร.ก้องศักดิ์ยอดมณี ผู้ว่าการกกท.เปิดเผยว่าการแข่งขันกีฬาซีเกมส์ครั้งนี้จะมีการถ่ายทอดสดมากที่สุด โดยสถานีโทรทัศน์แห่งประเทศไทย หรือว่า NBT เป็นแม่ข่าย ร่วมกับสถานีโทรทัศน์เพื่อการท่องเที่ยวและกีฬา หรือว่า T-Sport 7 และสื่อพันธมิตรอีกมากมาย ที่จะเข้าร่วมถ่ายทอดสดกว่า 30 ชนิด ในทุกช่องทางค่ะ นอกจากนี้ค่ะ ยังมีการพิจารณาให้สิทธิกีฬาที่สมาคมกีฬาแห่งประเทศไทย ตลอดจนสหพันธ์กีฬาต่างๆ ต้องการถ่ายทอดผ่านทางแพลตฟอร์มของตัวเอง เพื่อการเผยแพร่กีฬาชนิดนั้นๆ โดยไม่ใช่เพื่อการพาณิชย์เพิ่มเติมอีกด้วยสำหรับกีฬาที่จะมีการถ่ายทอดสดในกีฬาซีเกมส์ครั้งนี้ ดร.ก้องศักดิ์เปิดเผยว่าจะเลือกถ่ายทอดสดชนิดกีฬาสากลเป็นหลักค่ะ หรือกีฬายอดนิยมที่อยู่ในความสนใจของแฟนกีฬาไทย อาทิ ฟุตบอล วอลเลย์บอล แบดมินตัน กรีฑา ว่ายน้ำ เทควันโด ยกน้ำหนัก มวยสากล ตะกร้อ และอีกมากมาย รวมทั้งกีฬาของคนรุ่นใหม่ที่จะต่อยอดไปถึงระดับเอเชียนเกม หรือว่าโอลิมปิกเกมอย่าง e-sport เป็นต้น ส่วนชนิดกีฬาที่จะไม่มีการผลิตสัญญาณถ่ายทอดสดนั้น จะมีการบันทึกการแข่งขันเพื่อสรุปผลค่ะ และทำเป็นไฮไลท์สำหรับการเผยแพร่ต่อไป ซึ่งยืนยันว่าแฟนกีฬาชาวไทยทั้งประเทศจะได้ติดตามชม และเชียร์นักกีฬาไทยในการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ 33 อย่างจุใจแน่นอนค่ะ ติดตามต่อกดค้นหาพิมพ์คำว่า WRN